สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อ พอดีว่าอาทิตย์เนี้ยมีมีอยู่ๆทาง BeOnCloud ก็ออก
อีเวนต์
ไม่ใช่ออกซิงเกิลมาใหม่
หืมชื่อเพลงอะไรครับ เพลงของน้องพอเช่เหรอ
แนวย้อนแย้ง
ยอนจวง
แล้วมาดูความย้อนแย้งกันนะคะ ร้องโดยพี่เอกซีซั่นห้านะคะ
รักคำว่ารักของเธอ มันสวนทางกับแววตา ที่เฉยและเย็นชา พอและพอได้แล้วกับการแสดงที่ดูย้อนแย้งกับภาพความจริง
ฉันชอบลายเปียโนแบบนี้มากเลย
ที่หัวใจเธอเปลี่ยนไปวันนี้ บอกมาเลยได้ไหม ที่ฉันต้องการคือความจริง ไม่ต้องห่วงฉันจะไม่รั้งนะเธอไม่รักและอยากจะทิ้งฉันไป บอกมาเลยได้ไหม ยื้อให้มันคาค้างในใจ อยู่หรือไป ก็ไม่มีตัวตนอยู่ดี ฝืนยิ่งเจอก็ยิ่งเจ็บ
โคตรเจ็บอะ
ฉันต้องทำยังไง ให้เธอกลับมาเป็นเหมือนเดิม พอได้พอได้แล้วกับการแสดงที่ดูย้อนแย้งกับภาพความจริง ที่หัวใจเธอเปลี่ยนไปวันนี้ บอกมาเลยได้ไหม ที่ฉันต้องการคือความจริง ไม่ต้องห่วงฉันจะไม่รั้งนะเธอไม่รักก็ยอมและพร้อมเข้าใจ บอกมาเลยได้ไหม ยื้อให้มันคาค้างในใจ อยู่หรือไป ก็ไม่มีตัวตนอยู่ดี
บอกมาเลยได้ไหมอย่ายื้อมันขาค้างในใจ ค้างอยู่ในใจ
บอกมาเลยได้ไหม ที่ฉันต้องการคือความจริง ไม่ต้องห่วงฉันจะไม่รั้งนะเธอไม่รักก็ยอมและพร้อมเข้าใจ บอกมาเลยได้ไหม ยื้อให้มันคาค้ ค้างในใจ อยู่หรือไป ก็ไม่มีตัวตนอยู่ดี ถึงยังไง ฉันก็ยังรักเธออยู่ดี
ไม่ใช่แค่ชื่อเพลงย้อนแย้ง
อืม
ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่ เนื้อเพลงพูดถึงความย้อนแย้งแต่ตอนจบย้อนแย้งด้วย
อืม อืมถึงอย่างไรฉันก็ยังรักเธออยู่ดี
เออคือแบบ บอกมาเลยได้ไหมอย่ายื้อให้มันค้างคาในใจ จะอยู่หรือไป
อืม
ก็ไร้ตัวตนอยู่ดี
ใช่แล้วก็บอกว่า เอ่อถึงอย่างไรฉันก็รักเธออยู่ดี
แต่ยังไงฉันก็รักเธออยู่ดี
ก็คือ มันก็เป็นอย่างแบบเริ่มเฮทไง
เออไม่ไม่คือแบบ
ไม่ไม่ได้ถึงขนาดเฮทด้วยคือแบบเออมันเจ็บแต่มันก็ต้องอยู่ไง เออไปไหนไม่ได้ก็รักอ่ะ
ไม่คืออันนี้แค่แค่พูดถึงแค่แค่พูดถึงแบบ
เออ เนื้อเพลง
ความเป็นเนื้อเพลงโดยที่ไม่ยังยังไม่อินกับยังไม่อินกับซีรีส์นะ
อืม อืม
คือมันก็มีความย้อนแย้งแบบอยู่ในตัวเลยอะตั้งแต่แบบ
อืม
ต้นจนจบอะ
อืม ซึ่ง
คือมันเข้ากันนะมันเข้ากันด้วยความย้อนแย้งอะ
เอออันนี้ อันนี้คือคุณแม่ของน้องพอสเนี่ยนะเขาบอกว่าอันเนี้ยเป็น เอ็ม วี รีวิวความความชั่วของ ของของคิน <laughs> ตั้งแต่ต้น
ก็ควรก็ควร
แล้วก็อ๋อจะบอกว่าอันเนี้ยที่ที่ที่เรียกให้เธอมาดูก่อนเพราะว่าวันนี้ฟังสัมอ่ะเขาบอกว่าน้องโปบอกว่า เออเป็นให้เพลงให้มาอินแล้วก็จะได้รู้ว่าแบบว่าต่อไปจะเป็นยังไง ซึ่งแบบว่าอุ๊ย จริงเหรอลูก เออคือแสดงว่าหลังจากนี้คือจะจะขมอย่างนี้ใช่ไหม
มาแต่
เออ
แต่แต่ที่ดูใน ที่ดู เอ็ม วี อ่ะ
อืม
คือที่ดูแบบอิงอิงกับซีรีส์เลยนะ
มันเป็นรูปเก่า
ใช่มันเป็นรูปเก่าๆแต่ว่ามันก็นั่นแหละมันเห็นความชั่วร้ายของคุณคินเลย
ๆอืมทุกอันเลยเอามาตัดแบบว่าฆ่ากันชัด
จริงๆคือแบบ สรุปยังไงมึงรักกูไหมหรือมึงเกลียดกูหรือยังไง
ๆใช่ แต่ว่าฉันนะฟันธงเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะ เอ็ม วี เอ้ยอันเพลงเนี้ยมันไม่ใช่ เขาไม่ได้แต่งมาเพื่อคุณคินเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปไปหยุ่มคุณคินเลย เพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มประโยคแรกเลย มันบอกว่าคำว่ารักของเธออ่ะ เออมันยังจริงอยู่ไหมใช่ไหม ไม่ใช่คินแน่นอนเพราะคินไม่เคยบอกรักเลยจ้า <laughs> เข้าใจไหม
แต่พอสบอกรักไง
ใช่แต่ว่าหมายถึงว่าคนที่ร้องเนี่ยไม่ได้ร้องให้คินไง
ไม่แต่คนที่ถูกกระทำโดยตลอดอ่ะคือพอสนะเว้ย
อืม ก็ใช่ไง
ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ในเพลงนะ ในเรื่องด้วยอ่ะ
เออก็ใช่ไง
ฉันยังไม่เคยเห็นคินถูกกระทำเลยนะ
ใช่ก็ใช่ไง
ก็ใช่ไง ก็ใช่ไง
ก็ใช่ไงอะไรล่ะ ไม่ฉันแค่จะบอกว่า
อย่าอย่าเว้ยขึ้นนะเว้ย
ไม่ฉันแค่จะบอกว่าแบบว่าเขาไม่เคยบอกรักจ้าเพราะฉะนั้นไม่ใช่จ้าเขาไม่ได้เขาไม่ได้ย้อนแย้งเพราะเขาไม่ได้เขาไม่เคยบอกว่ารักเลยจ้าอย่างเงี้ย
เขาอาจจะบอกรักตอนนอนคุยกันก็ได้
แต่เขาเราเราไม่เคยเห็นอะเนาะเออ
เออเราไม่ได้เราแค่ไม่เห็นแค่นั้นเอง
ใช่เราไม่ได้อยู่ใต้เตียงเขา
เออ
อ่ะโอเคซึ่งอันนี้ก็พูดเล่นนะทั้งหมดทั้งสิ้น
ไม่จริงๆฉันโกรธคินแล้วเนี่ย
ไม่แต่ฉันอะ
recap ทำไมเนี่ย
recap ครั้งเนี้ยฉันจะมาบอกฉันจะมาปกป้องคิดน้องคินเอง
<laughs> อ่ะ
อ่ะ
เราดูเพื่อความบันเทิง
หลังจาก mind map ของฉันเนี่ยนะอืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พูดถึงเรื่องเพลงแล้วขอพูดก่อน
อืม
ฉันชอบความ multi feeling ของ โอ เอส ที เรื่องนี้
อืม
คือเพลงธีมแต่ละเพลงอ่ะ ไม่มีความรู้สึกเหมือนกันเลย
อืม
ตั้งแต่เพลงเพียงไว้ใจอันนั้นคือโหดมากโหดแบบ
แค่มีไว้ใจเออเพียงไว้ใจ มันเป็นธีมอันนั้นแล้วมันก็แบบเป็นภาพรวมที่มองเห็นแล้วแบบนึกถึงคินพอสจริงๆนะอืม
เออเป็นแบบ คือเราเรา เออเรารู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเพลงที่แบบ เนื้อหาเอ้ย
อืม
อารมณ์รุนแรงแต่เนื้อหาแบบ
อืม
มีความ
มั่นคงอะไรเงี้ย
มีความหวานมีความมันไม่มันไม่เชิงหวานในทางในทางชู้สาวแบบ
อืมอืมอืมมันไม่ใช่ความรัก
ในทางแบบ เออแต่มันเป็นมันเป็นความหวานในในการแบบ ไว้เนื้อเชื่อใจไม่ว่าจะเป็นทั้งเพื่อนทั้งคนรักทั้งครอบครัวอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
คืออันนั้นอะฉันว่าสวยแล้วนะ
อืม
ฉันฉันรู้สึกว่าเฮ้ยแบบโหอยากร้องว่ะ
อืม อ่า
มาเจอเพลงแค่เธอ
แค่เธอก็คือเป็นแบบ ความรักแบบความร
เออัแบบ
กแบบว่า
ใส่ปิ๊งเลยอะ
เป็นนิยามของความรักเลยอะ
คือแบบคือถึงถึงแค่แค่จะแบบแค่มองตากันวันนี้เดินจับมือกันวันพรุ่งนี้แล้วเราจะยังไงก็ไม่เป็นไร
เออ อืม อืม แบบว่าโลกนี้ไม่ต้องมีใครมีแค่เธอคนเดียวก็พอไม่ต้องแบบโลกจะแบบดับสลายก็ไม่เป็นไรแล้วคือแบบมีแค่เธอก็พอ
อืม แต่เพลงของน้องบาโคฉันยังไม่ได้ฟัง
เพลงของน้องบาโค้ดก็ไซไปอีกแบบหนึ่ง
แต่แต่ฉันรู้สึกว่า เท่าที่ฉันฟังอ่ะ มันจะต้องเป็นจังหวะที่น่ารัก
ใช่ก็ก็เป็นจังหวะที่น่ารัก
อ่า
คลุกคลิ
โอเค
แล้วเพลงนี้ก็คือ dark สุด
แต่เพลงนี้คือ
ไม่ใช่ dark หรอกคือมันเศร้ามันแบบ
มันไม่ดักมันมีความเป็น
อืม
ผู้ใหญ่อ่ะ
อืมอืมอืม เป็นแบบที่ไม่ควรไม่คร่ำครวญ
นี่คือคำควร
ไม่หมายถึงว่า ก็คร่ำครวญไม่รู้
เนี่ยเราเห็นไม่ตรงกันเรื่องนี้
ไม่ใช่ฉันหมายถึงว่ามันไม่ได้คร่ำครวญแบบนั้น
นี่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 คือการคร่ำครวญขั้นสุดแล้วนะเว้ย
เออเป็นการคร่ำครวญนั่นแหละแต่แบบบอกว่าไม่เป็นไรแต่แต่คร่ำครวญ
สรุปว่าคร่ำครวญหรือไม่คร่ำครวญ
คร่ำครวญแต่ว่าภายนอกบอกว่าไม่เป็นไร
เฮ้ย ฉันโอเคฉันโอเคเหรอ
มันย้อนแย้งไงเธอเข้าใจป้ามันย้อนแย้งเออ
เออ อ่าฉันฉันรู้สึกว่าธีมเพลงเนี้ย
นั่นแหละ อืม
มีความเป็นผู้ใหญ่มาก
อืม
แล้ว อ่าด้วยความเป็นผู้ใหญ่แหละเวลาที่เรารู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย เราแม่งเจ็บปวดอยู่ข้างในแต่แบบเฮ้ยมึงเป็นไรป่ะเฮ้ยเธอเป็นไรป่ะเฮ้ยไม่ไม่เป็นไร
อืม อืมมันก็ต้องพูดว่าไม่ทุกคนอยู่แล้วก็มันมันคือความย้อนแย้งนั่นแหละจริงๆแล้วโลกเราอะอยู่กับความย้อนแย้งแบบนี้แหละแบบเกสโนวาอย่างนี้แหละ
อืม เออไม่ก็ก็ไงวะก็แค่บอกความจริงได้ไหมอย่าอย่ายื้อให้มันค้างคาอยู่คาค้างอยู่ในใจ
จริงๆอืม อืม อืม อะไรประมาณนั้น
ฉันชอบฉันชอบ verse นี้มาก
ฉันว่า การเล่นคำอะไรเงี้ยก็พอแล้วก็ฉันชอบเสียงหนักเบาของพี่เอกซีซั่นไฟมากคือแบบมันทำให้รู้สึกมากขึ้นไปอีก คือแบบบางทีเขาจะใช้คำแบบ คำเบาเบาเบาร้องเบาๆร้องหนักๆอะไรเงี้ยมันแบบเอออินได้ได้อารมณ์ดี โอเค